ทำเชอมาสงเชิดโนบหยกไก่ไเป็นพี่น้องท okay. ังค้ใ่ทั้งเล่ามันนี่จะมาพบกับซ่องสาติบานนาสาเนี่ยนาอพี่น้องมันนี่กับชาติพี่ชิมาตำมาพูเฮมทูองทหน่อกุลน้างพี่น้องมาเฮ่เพิ่อพี่น้องเลี้ยงหลายพี่น้องพี่นี่ตั้มเสบนอกพี่น้องเนาะเป็นอะไรก็เปเดินไปค้นมันถ่าพี่น้องตั้มกระแท่พี่น้องแลเอามากัะทินอ้อนมาคุยมันพี่น้องทุกอย่างพี่นอง ซือหมวกกับหวละสี่แสนพันกมไม่ได้ เอาลูกเนี่ยเอาเอาเอาสิเอาอย่างเมื่อไปช่วยเอาบอกเอาต่อท่านพี่นะ ทินพี่น้องอกินกระตัมมะหงุงมากระตินกอดอ้อนพี่น้องเนาะมากระตินธรรมศาสตร์ได้จ้าเดี๋ยวจะตีก็บกะตัมมะหุงเด้พี่น้องเนงเี่ยตัมมะหุงเิอมพี่น้อง Not. ให้พี oh, oh, ่เรากับเขาก็ไ้ม่ติเลยเาี่ลไิบ 你猜一我呢？不，我这了是，怎么给的？妈的，怎么了？这手机搞的谁都不来电？我操的！那阿妈了，妈给它弄红了。妈，得不得？我得了，我得了。

cái cầm mùi móc đi nọ mẹ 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 啊，个不罕，这个不罕。哦，不咩，没得。嗯。哦。吃奶油。啥子？哎呀，孙女，哥哥，吃没呀？啊。那。这鸡，那你你给他大一口。嗯。 เไปเาแ้หุ่นไปเาแไปตะอ่อกินขาไปแล้วไมจะพม่มากินขอเลยไม่ไม่อยากมาก็เลยเจี๊้ดหน่อยแบบใบนี่ขาดเลยนะเออกินหลอแค่นี้

นำ่ัไงโอ้ยโอ้ยโอายโอ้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 ยโอยโอ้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 ่โอ้ยโอ้ย้ยโอ้ยโมายโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ยโอายโอ้ยโอ้ย้ย้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโ้ยโอ้ยโอ้ย้อ้ยโอ้อ้ยโ้ยโอ้อ

ยังไม่ตลยชอบชอบเรื่องหาเงินหาเงินนี่จะไรเขารอกมาป่